สวัสดีค่ะ พิมพ์พรสวรรค์จักรราศีค่ะ กลับมาพบกันเหมือนเดิมเลยกับพิมพ์คนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนน้องเมย์นั่นเองหรือผู้ที่เกิดวันที่15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมสำหรับผู้ที่ทราบลัคนาให้ดูลัคนาควบคู่กับราศีไปเลยจะแม่นยำมากๆเนาะตอนนี้เนี่ยนะพิมพ์จะบอกว่าเมย์เนี่ยนะเขามีความมั่นคงแบบคงที่ในจิตใจแล้วเข้มแข็งกว่าพิมพ์อีก ตอนนี้เขาเปลี่ยนไปแล้วเขาจะไม่ใช่เมย์คนเดิมที่อะไรก็ได้แต่ตอนนี้เขาจะมีความนึกคิดความสนุกสนานในใจที่เขาพอที่จะเป็นเกราะกำบังให้กับตัวเองพร้อมสร้าง safe zone ให้กับตัวเองว่าพื้นที่ตรงนี้แหละเป็นพื้นที่ของเมย์นะคุณจะต้องมีเขาเรียกว่ากฎกติกาในการเข้าไม่ใช่ใครจะเข้าได้ทุกคนนะเมย์เขาตั้งอย่างนี้ไว้เลยนะเพราะฉะนั้นพิมพ์ดีใจด้วยเลยว่าที่เมย์เขาแกร่งขึ้นมาชนิดที่ว่าไม่ได้แกร่งอย่างเดียวนะเขาเข้มแข็งขึ้นมาพอที่จะดูแลจิตใจตัวเองได้ในวันนี้แบบคนที่ ทรงดีแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าทรงอิทธิพลเลยแหละบอกเลยว่าทรงดีจริงๆสำหรับเดือนนี้เดือนนี้เป็นเดือนสหัชชะค่ะสหัชชะที่พิมพ์ต้องบอกว่าดาวพุธเป็นดาวประจำตัวของเมย์เดินเร็วมากเลยนะจังหวะชีวิตเมย์จะรู้สึกเลยว่ามันมีอะไรที่ก้าวกระโดดมากขึ้นเวลาเราเขาเรียกว่ามีปัญหามันจะมีปัญหาไม่นานมันจะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเพราะฉะนั้นอย่าไปใส่ใจอะไรที่รู้สึกว่ามันเว่นเวอร์เกินไปอะไรที่รู้สึกว่าไม่โอเคหายใจเข้าลึกๆหรืออะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปขอให้เป็นแบบนั้นอย่าไปแบบจับจดหรือคิดอะไรมากมันเสียพลังจิตของเรานะมันเสียพลังมากเลยนะมาเริ่มกันเลยค่ะในวันที่3สิงหาเลยค่ะดาวพุธค่ะแม่ดาวประจำตัวของเมย์เลยเดินเข้ามาอยู่ในเรือนการเงิน ต้นเดือนเนี่ยนะตัวมาเป็นเงินเลยเห็นไหมคือจังหวะเหมือนตอนนี้การเงินของเมย์เนี่ยเริ่มขยับดีขึ้นตั้งแต่พระอาทิตย์มาตั้งแต่กลางเดือนที่แล้วแหละ พระอาทิตย์มาเนี่ยส่งแสงสว่างมาตั้งแต่กลางเดือนที่แล้วแล้วทำให้การเงินการทองเริ่มขยับดีขึ้นจากที่เคยติดขัดเงียบเหงาลูกค้าไม่มีหรืออะไรเนี่ยเริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้นหลังวันหยุดยาวเริ่มดีขึ้นทุกอย่างเริ่มดีขึ้นพอมาช่วงจังหวะ3สิงหาเนี่ยชัดเจนมากขึ้นดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนการเงินส่งผลทำให้การเงินของเมย์เนี่ยเริ่มที่จะมีขยับขยายหรือตัวเมย์เองคิดรูปแบบใหม่ ในเรื่องการหาการใช้การจ่ายการบริหารจัดการมันเหมือนเรามี skill ที่เหนือกว่าเดิมและในช่วงเดือนสิงหาเนี่ยเป็นเดือนศาสตร์ช้าเนี่ยเมย์จะต้องมีการ recheck แล้วว่าฉันจ่ายอะไรออกไปบ้างฉันทำอะไรมันคุ้มไหมหรืออะไรไหม บางคนทำธุรกิจนะจะต้องมารีเช็คเลยว่าเนี่ยจะปิดงบแล้วนะจะนู่นจะนี่จะนั่นแล้วนะมันคุ้มไหมกับสิ่งที่ทำอยู่มันโอเคไหมแล้วฉันจะต้องถอนต้องอะไรยังไงไหมหรือฉันจะไม่ไปต่อดีอะไรที่มันไม่คุ้มไม่ทำดีกว่าคือคุณเริ่มแบบใหม่แล้วการรักษาอะไรไว้อย่างนึงเนี่ยมันไม่จำเป็นที่เราจะต้องตัดเนื้อตัวเอง มันไม่จำเป็นเลยฉันจะต้องรักษาด้วยความถูกต้องได้กำไรก็ทำต่อไม่ได้กำไรก็จบไปคือทุกอย่างมันคือความชัดเจนของชีวิตอยู่แล้วคือเมย์คิดอะไรที่มันไม่ได้หักมุมแล้วตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเริ่มเข้าสู่ความชัดเจนมากขึ้นก็คือกำไรขาดทุนนั่นเองกำไรทำต่อขาดทุนก็ไม่ทำ ถ้าเราเท่าทุนเราก็ต้องบริหารจัดการหรือคิดมุมมองแบบใหม่นั่นเองเนาะมาต่อกันเลยค่ะในวันที่17สิงหาเลยเมดาวอาทิตย์เดินก็มาอยู่ในเรือนสัตชะแล้วเป็นเกษตรพอเราคำนวณเรื่องเงินเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยพอสหัชชะเป็นเกษตรเนี่ยเราก็ต้องเริ่มมีการติดต่อการดีลการหาลูกค้าใหม่ไงบางทีเรารู้สึกว่า เราย่ำลูกค้าเดิมๆเรามีติดต่อแต่ลูกค้าเดิมๆนะเรานู่นนี่นั่นตอนนี้เราต้องมีการหาลูกค้าใหม่มีการเปิดสังคมใหม่มุมกว้างหรือทำอะไรที่รู้สึกว่าต่อยอดได้จังหวะชีวิตเป็นอย่างนี้หรือบางคนทำงานประจำอยู่อ่ะรู้สึกว่าเนี่ยฉันไม่ต้องไปหาลูกค้าหรอกงานประจำอ่ะแต่ฉันเองอาจจะต้องมีการพูดคุยมีการทำอะไรในรูปแบบใหม่การพูดคุยเจรจาการประชุมงานการออกความเห็นของฉันจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะฉันจะต้องมีบทสรุปบทอะไรก็แล้วแต่ที่มันแตกต่างไปจากเดิมหรือดาวอาทิตย์เปรียบเสมือนผู้หลักผู้ใหญ่เมื่อก่อนหน้านี้ฉันเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยฉันอาจจะได้รับทั้งการปฏิเสธได้รับทั้งการตอบรับที่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่แต่นั่นไม่ใช่บทสรุปที่ฉันจะมีความเจริญก้าวหน้าตอนนี้เมย์เริ่มคิดว่าการที่ฉันจะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่อะฉันจะต้องมีการเตรียมก่อนเลยว่าฉันจะเข้าหาเรื่องอะไรฉันจะทำอะไรยังไงเพื่อให้ได้โจทย์ที่ดีเพื่อให้ได้คำตอบที่ดีเพื่อให้ได้โอกาสที่ดีการเข้าหาในแต่ละครั้งมันจะต้องมีเขาเรียกว่านัยยะที่พิเศษกว่าทุกครั้งเลยตอนนี้เมย์จะไม่ทำอะไรที่มันเลื่อนลอยแล้วทำอะไรที่รู้สึกว่ามันจะต้องตีกรอบจุดมุ่งหมายให้ลงเป้าให้ชัดเจนมากขึ้นเป็นแบบนี้เลยการติดต่อตอนนี้ถือว่าดีเด่นเลยนะเพราะแสงสว่างมาอยู่ที่ในเรือนสัตว์ช้าเล็งไปเนี่ยเจอพระราหูเนี่ยพิมพ์ต้องบอกว่าช่วงห่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เมย์เองติดต่อกับคนใหญ่คนโตหรือรูปแบบของธุรกิจหรือรูปแบบของราชการเนี่ยมีความสำเร็จสูงอันนี้คือเคล็ดลับเลยนะ มาต่อกันเลยค่ะในวันที่22สิงหาเลยค่ะดาวศุกร์ค่ะเมย์เดินเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินหูศุกร์ดวงนี้เขาเป็นดาวปุตะกระดุมพระในช่วงวันที่22สิงหาเนี่ยมีโชคลาภนะเป็นคนมีโชคลาภและเป็นราชาโชคด้วยแล้วสัมพันธ์กับดาวพุธดาวประจำตัวคู่ลื่นไหลดีเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นหลัง22สิงหาเนี่ยการลื่นไหลในเรื่องการเงินการทองดีขึ้น แล้วสัมพันธ์ที่ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศแต่วินาศมีพระราหูคอยช่วยเหลืออยู่เพราะฉะนั้นถ้ามีความเสียหายก่อนหน้านี้เรื่องการเงินเช่นมีคนติดเงินเราหรือมีเงินค้างจ่ายหรือมีอะไรก็แล้วแต่ในเวลานี้เราย้อนกลับไปติดตามย้อนกลับไปทวงถามเราจะได้เงินนั้นคืนมาหรือเราเองอาจจะได้เงินจากตรงนั้นเนี่ยมาทำให้เราแก้ปัญหาชีวิตได้ การเงินถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีเพราะดาวศุกร์เป็นราชาโชคดาวศุกร์เหมือนดาวเงินสดเลยนะดาวเงินสดที่เกี่ยวกับการเงินดาวที่เกี่ยวกับความสุขสมหวังดาวที่เกี่ยวกับความรักดาวที่เกี่ยวกับการติดต่อสัมพันธ์กับดาวประจำตัวคือคู่ลื่นไหลติดต่อแล้วได้สิ่งดีๆเข้ามาสิ่งที่เคยสูญเสียไปในเรือนวินาศมฤตยูจะส่งผลทำให้ตัวเมย์เองไปดึงกลับมาทำให้มีโชคลาภหรือมีผลประโยชน์ในเรื่องที่เราเคยเสียไปก็ได้นะคะมาต่อกันเลยค่ะในวันที่23สิงหาค่ะเมย์ดาวเสาร์ เดินเข้ามาอยู่ในเรือนสุภะโอ้โห ดาวเสาร์ดวงนี้เนี่ยนะเราจะบอกว่าเป็นดาวมรณะสุภะคือตอนนี้จังหวะชีวิตหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเหมือนเปลี่ยนมาจนเรียกได้เลยว่าเป็นอะไรที่ใหม่ใหม่เกือบทุกอย่างบางคนเปลี่ยนงานเปลี่ยนฐานอาชีพเปลี่ยนครอบครัวเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้วดูเหมือนใหม่แกะกล่องทุกอย่างแล้วตอนนี้แถมพระเสาร์ถอยหลังกลับมาเพื่อให้ได้พัก เพื่อให้ได้คิดเพื่อให้ได้เป็นบทสรุปอีกอย่างหนึ่งในเรือนสุภะนั่นหมายถึงว่าตัวเมย์เองอาจจะคิดว่าเนี่ยจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราจะลงหลักเราจะทำอะไรสุภะเนี่ยหมายถึงความเจริญก้าวหน้าสุภะเนี่ยหมายถึงความสุขความสำเร็จความสมบูรณ์แล้วเป็นเกษตราธิบดีอยู่ร่วมกับดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวเกษตรเหมือนกันแล้วเป็นคู่มิตรใหญ่ในเวลานี้ด้วยผู้ใหญ่ ให้โอกาสดีสำหรับเมย์หลายๆคนผู้ใหญ่ที่ว่าบางคนเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้บังคับบัญชาของคุณที่สูงกว่าคุณก็ได้ เป็นเจ้านายเป็นคนที่สัมมนาคุณเราอ่ะเป็นคนที่อุปถัมภ์เราอ่ะเหล่านี้ที่เราพูดถึงมาทั้งหมดน่ะตรงเนี้ยคุณสามารถดิวติดต่อเป็นคู่มิตรใหญ่ได้เลยนะคุณอย่าทิ้งอย่าห่างอย่าหายนะคุณต้องติดต่อเข้าไว้หรือบางคนน่ะมีลูกค้าเก่าดีมากเลยแล้วเขาเคยมีปัญหาแล้วหายไปอยู่ช่วงเวลาหนึ่งช่วงเวลาเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่คุณควรจะติดต่อกลับไปคุณควรที่จะถามไถ่หรือควรที่จะอะไรกลับไปคุณจะได้ดีจากสิ่งเก่าๆเดิมๆที่คุณทำอยู่นั่นเองเพราะฉะนั้นเมย์คุณต้องรู้ไว้เลยนะตอนนี้คุณจะห่างหายเรื่องการติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่และผู้อุปถัมภ์ลูกค้าลูกขายไม่ได้เลยคุณจะต้องดิวเข้าไว้ดิวเข้าไว้หรือใครก็แล้วแต่ที่ทำงานออนไลน์เนี่ยคุณจะไลฟ์สดแบบเขาเรียกว่าหายหายมาไม่ได้คุณจะต้องไลฟ์ถี่ๆจะต้องให้มีลูกค้าประจำคุณจะต้องให้ความสำคัญกับความประจำให้ได้ความแบบไปไปกลับกลับไม่เอาเอาความประจำดูแลกันเข้าไว้การดูแลในที่นี้มันจะทำให้คุณส่งผลทำให้คุณมีงานยาวๆมีรายได้ยาวๆมีสิ่งดีๆที่ตอบโจทย์ชีวิตคุณได้ยาวๆเช่นกันนะคะมาต่อกันเลยค่ะในวันที่25สิงหาเลยค่ะดาวพุธค่ะเดินเข้ามาอยู่ในเรือนสัตว์ชะโอ้โหแล้วพุธดวงนี้ได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยดาวประจำตัวของเมย์เนี่ยนะเดินเร็วมากเข้าการเงินได้22วันหลังจากนั้น25สิงหาเดินเข้าสหัสชะเป็น3แก่ลัคนาทำให้ตอนนี้เนี่ยไม่เบาเลยนะพิมพ์บอกเลยนะมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีเรื่องเงินทองมีเรื่องความสัมพันธ์ที่ดีมีเรื่องโอกาสจากสังคมมีเรื่องการดิวการทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นประโยชน์กับตัวเองได้อย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นในช่วงห่วงเวลานี้ถ้าคุณคิดจะทำอะไรขอให้คุณทำร่วมก็ได้ไม่ร่วมก็ได้อันนี้บอกนะจะทำเดี่ยวก็ดี จะทำเดี่ยวก็ต้องเข้าหาผู้ใหญ่ก็ต้องสู้ก็ต้องเข้าหาลูกค้าดีๆเข้าไว้จะทำร่วมคุณก็ต้องมีการแชร์ในเรื่องของความคิดในเรื่องของไอเดียหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างต่อเนื่องเข้าไว้ตอนนี้คุณจะทำในอิริยาบถไหนก็ได้จะเดี่ยวก็ได้จะร่วมก็ได้แต่ขอให้คุณตั้งใจที่จะทำจริงๆเพราะตอนนี้ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยดีเด่นมากแล้วที่สำคัญสุภะของคุณเป็นเกษตรสุภะหมายถึงความเจริญก้าวหน้าและต่อยอดสิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้นั่นคือดาวพฤหัสบดีค่ะที่ทับลัคนาคุณตอนนี้ดาวพฤหัสได้ตำแหน่งประเกษตรด้วยประเกษตรเนี่ยทำให้คุณรู้สึกเลยนะว่าเฮ้ยมีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นอุดมสมบูรณ์ในที่นี้คุณจะมีออร่ามากกว่าที่เคยมีคุณจะมีความสุขสดใสมากกว่าที่เคยได้คุณจะมีการเงินการทองครอบครองในการงานหรือโอกาสมากกว่าที่คุณเคยได้รับมาในอดีตแน่นอนถ้าวันนี้คุณใช้ทุกอย่างในชีวิตให้เป็นตอนนี้น้องเมย์เนี่ยกลับกลายมาเป็นอันดับหนึ่งของทุกๆเดือนเลยนะเพราะการที่คุณมีพรจากดาวพฤหัสบดีทำให้คุณไปต่อในชีวิตได้ในหลายๆมุมมองบางคนนะอาจจะรู้สึกว่าในเรื่องการงานฉันดีในเรื่องการเงินฉันดีแต่ในเรื่องความรักเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ลงตัว 100% ใช่ค่ะเพราะว่าไม่มีชีวิตใครหรอกนะที่จะดีได้ทั้งหมดทุกเรื่องในเวลาเดียวกันความรักดูเป็นเรื่องราวที่ดูเฉยดูเป็นเรื่องราวที่ยังไม่ได้โรแมนติก 100% แต่ความรักในที่นี้ไม่ได้สร้างปัญหาให้เมย์แน่นอนเพราะดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิที่ทับลัคนาพฤหัสไม่เคยให้โทษใครแต่พฤหัสจะให้คุณงามความดีถ้าคนคนนั้นอยู่ในศีลธรรมอันดีอยู่ในครรลองชีวิตที่ดีคิดดีทำดีคิดบวกได้บวกมันเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นในเรื่องคู่ครองเมย์ไม่ได้มีปัญหาเพียงแค่รอเวลาที่จะหวานชื่นตอนนี้มันเหมือนทุกอย่างอะเราไปใช้เวลากับงานใช้เวลากับเงินใช้เวลากับเพื่อนใช้เวลากับสังคมใช้เวลากับอื่นๆจนพอเหลือให้กับความรักอะแค่น้อยนิดมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าความรักไม่ได้หวานแต่จริงๆความรักไม่ได้มีปัญหานะคะสำหรับคนโสดในช่วงเวลานี้คุณจะมีคนมาอุปถัมภ์ได้ง่ายมากคุณจะมีคนมาแบบคอย support ทั้งจิตใจคอย support ทั้งชีวิตคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูเหมือน balance ไปหมดอะแต่เรื่องความรู้สึกความรักเนี่ยมันแค่รู้สึกว่ามันยังไม่ได้ 100% ในช่วงเวลานี้เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดเยอะคิดมากเอาเรื่องที่คุณรู้สึกว่า happy ก่อนในเวลานี้ตั้งเป็น main หลักในชีวิตแน่นอนค่ะถ้าคุณตั้งได้แบบนี้แล้วก็ความสำเร็จในเดือนต่อๆไปอ่ะมันจะต่อยอดมาแบบชนิดที่ว่าไม่มีที่สิ้นสุดเลยทีเดียวเนาะ สำหรับวันนี้พิมพ์ต้องขอขอบคุณครอบครัวสถานีโหราศาสตร์ทุกท่านเลยตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องทุกท่านเลยที่ติดตามกันมาตลอดระยะเวลา 6-7 ปีที่ผ่านมาแล้วสัญญาว่าจะมาให้เร็วขึ้นในทุกๆเดือนเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยวางแผนชีวิตได้ให้เร็วขึ้นด้วยเพราะตอนนี้แล้วก็ดวงดาวเริ่มเดินหน้าถอยหลังแบบชนิดที่ว่าพอยิ่งใกล้สิ้นปีเนี่ยนะยิ่งตื่นเต้นเลยคุณนะวันนี้ฝากด้วยนะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดเยอะๆเลยไปชวนเพื่อนมากดกันเข้าไว้ให้คะแนนพิมพ์เยอะๆนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสวัสดีค่ะ